งั้นปัญหามันอยู่นิดเดียวว่าทำอย่างไร เราจะสามารถ รู้ความจริงของกายของใจว่ามันคือตัวทุกข์ นะถึงวิธีแล้วนะวิธีการนะ how ทำอย่างไรนะ เราจะสามารถนะให้จิตใจเนี่ย มันรู้ความจริงของกายของใจว่ากายนี้คือทุกข์ใจนี้คือตัวทุกข์ ทุกวันนี้ไม่รู้ ทุกวันนี้เราจะรู้สึกว่ากายเนี่ยทุกข์บ้างสุขบ้างใจนี้ทุกข์บ้างสุขบ้าง บางคนนี่คิดหนักเข้าไปอีกว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ารูปนามเป็นทุกข์กายใจเป็นทุกข์นะมองโลกแง่ร้าย ตัวเองแหละมองโลกแง่ดีนะ เลยคิดว่าคนอื่นมองโลกที่มองตามความเป็นจริงนั้นเป็นการมองแง่ร้ายนะ ตัวเองก็ฝันเฟื่อง อยากจะให้ร่างกายไม่ทุกข์เงี้ยฝันเฟื่องทนไม่ได้เลยที่จะได้ยินว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ อยากให้จิตใจมีความสุขนั้นทนไม่ได้ที่จะรู้ความจริงว่าจิตใจนี้คือตัวทุกข์ ศาสนาพุทธไม่ได้มองโลกแง่ร้ายศาสนาพุทธมองโลกตามความเป็นจริงนะสิ่งที่โลกก็คือรูปธรรมเรียกว่าโลกก็คือรูปธรรมกับนามธรรมนะ รูปนามคือกายกับใจเรานี่พูดภาษาไทยง่ายๆนะแต่ไม่ตรงกับคำบาลีจริงๆ คำว่ารูปกับนามเนี่ยไม่ตรงกับคำว่ากายกับใจทีเดียวหรอกนะเหลื่อมๆนิดหน่อยแต่ว่าอาศัยภาษาที่พวกเราพอจะรู้เรื่องนะ ถ้าพระพุทธเจ้าชี้บอกว่ารูปนามนี้เป็นทุกข์แล้วจบแค่นี้ ก็ต้องบอกว่าพระพุทธเจ้ามองโลกแง่ร้ายเพราะไม่มีทางออกให้เราชี้แต่ปัญหาแต่ไม่มีทางออก แต่นี่ท่านสอนวิธีนะ ที่จะทำให้จิตเรานี้ฉลาด รู้ความจริงว่ากายนี้ทุกข์รู้ความจริงว่าใจนี้ทุกข์ได้ นั่นไม่ใช่เรื่องการมองโลกแง่ร้ายแต่เป็นการท้าให้ลองพิสูจน์ดูว่าจริงหรือไม่จริง ลองมาเดินในเส้นทางที่พระพุทธเจ้าสอนดูนะแล้วมาดูว่าผลที่เห็นนะ จะตรงกับที่ท่านบอกไหมว่ากายนี้ทุกข์ใจนี้ทุกข์ แล้วถ้าเห็นผลตรงนี้แล้วเนี่ยจะเข้าถึงสันติสุข ที่แท้จริงอะจริงหรือไม่จริงอันนี้จะรู้ด้วยตัวเองเลยนะงั้นท่านไม่ได้ฝันลอยๆนะบางคนคิดว่านิพพาน เป็นโลกอุดมคติเป็นยูโทเปีย เอาไว้ฝันฝันเอาไว้หลอกให้คนทำความดี นิพพานไม่ใช่ ความฝัน นิพพานเป็นสภาวะธรรมซึ่งมีตัวตนจริงๆนะ มีลักษณะเฉพาะของมันคือมีสันติลักษณะ นะ วิธีที่จะเข้าถึงสัมผัสพระนิพพานได้ใจที่สิ้นตัณหา นะสภาวะที่สิ้นตัณหานะจะสัมผัสพระนิพพานได้ จิตจะสิ้นตัณหาได้จิตต้องหายโง่คือทำลายอวิชชาความไม่รู้ลงได้ อวิชชาก็คือความไม่รู้ในตัวทุกข์นี่แหละตัวแรกเลย ไม่รู้ทุกข์ เพราะไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรคเชื่อมกันไปหมดเลย ถ้ารู้ทุกข์ตัวเดียวนะ ก็ละสมุทัยแจ้งนิโรธคือแจ้งนิพพานเกิดอริยมรรคในขณะจิตเดียวด้วยนะ งั้นถ้าพลาดไม่รู้ทุกข์ก็คือมีสมุทัย นะไม่เห็นนิโรธนะไม่เกิดอริยมรรค แต่ถ้ารู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยแจ้งนิโรธเกิดอริยมรรคเมื่อนั้นเลย นะ การรู้ทุกข์เป็นศาสตร์ ที่สำคัญมาก การรู้ทุกข์เนี่ย รู้ด้วยอะไรนะ รู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยปัญญานะไม่ใช่รู้ ด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายด้วยใจ นะรู้ด้วยปัญญา แต่การรู้สภาวะธรรมเนี่ยนะรู้ด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายด้วยใจนะ นี่เราจะต้องมาศึกษานะแล้วพัฒนาเครื่องมือ พัฒนาปัญญาขึ้นมา ถ้ามีปัญญาขึ้นมาก็จะรู้ความจริงของกายของใจว่ามันเป็นตัวทุกข์ได้ ถ้าไม่มีปัญญา ก็ไม่เห็นนะ ปัญญามีหลายระดับ ปัญญาที่ไม่ใช่เรื่องการปฏิบัตินะปัญญาจากการอ่านปัญญาจากการฟัง อ่านหนังสือธรรมะมากๆฟังเทศเยอะๆเรานึกว่าได้ปัญญา นะเราเกิดความเข้าใจ ระดับหนึ่งขึ้นมา ที่จริงมันไม่ใช่ปัญญาของเรา มันปัญญาของพระพุทธเจ้าปัญญาของครูบาอาจารย์สิ่งที่เราได้มาจากจริงๆจากการฟังนะคือความจำเราแค่จำความรู้ของคนอื่นมาเท่านั้นเอง ปัญญาอีกชนิดหนึ่งเกิดจากการคิดใช้เหตุใช้ผลวิเคราะห์เอา หรืออาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้ ปัญญาจากการคิดนี้หนึ่งยังเชื่อถือไม่ได้ ปัญญาจากการอ่านการฟังปัญญาจากการคิดนะ ยังไม่ทำให้เราเห็นทุกข์ ปัญญาที่จะทำให้เราเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งนะเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการเจริญสติเจริญปัญญา นะ พัฒนาสติปัญญาขึ้นมา แล้วไปเห็นความจริง มีคำอยู่สองคำสติกับปัญญา นะ อย่างเคยได้ยินคำว่าสติปัฏฐานไหม รู้จักคำว่าสติปัฏฐานไหม ในสติปัฏฐานเนี่ยนะมีการปฏิบัติสองระดับ เบื้องต้นปฏิบัติให้เกิดสติเบื้องปลายปฏิบัติให้เกิดปัญญานะมีสองสเต็ป วิธีปฏิบัติให้เกิดสตินะ ทำไมต้องมีสติ สติเนี่ยเป็นสภาวะธรรมเป็นองค์ธรรม ที่ทำหน้าที่ระลึกรู้ นะความมีอยู่ของกายระลึกรู้ถึงความมีอยู่ของจิตใจ ก็เมื่อเราจะเรียนเรื่องทุกข์นะว่าทุกข์อยู่ที่กายทุกข์อยู่ที่ใจเนี่ยกายเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์เนี่ย ถ้าเราไม่มีสติเราก็คือเราลืมกายเราลืมใจเราจะเรียนอะไร นะเราก็ไปหลงอยู่ในโลกของความคิดความฝัน งั้นเบื้องต้นนะสติจำเป็นนะจำเป็นมากเลย เราต้องรู้สึกตัวได้นะถ้าเราไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ความจริงของตัวเองของกายของใจได้ยังไงมันลืมไปแล้ว รู้จักใจลอยไหมใจลอย เวลาที่ใจลอยร่างกายเราก็ยังอยู่ใช่ไหมแต่เราไม่รู้สึก เวลาที่ใจลอยความสุขความทุกข์มันก็มีอยู่แต่เราไม่รู้สึกนะ งั้นความไม่มีสตินะใจมันล่องลอยไปมันมีกายลืมกายมีใจลืมใจ ถ้ามีกายก็ลืมร่างกายมีจิตใจก็ลืมจิตใจ งั้นไม่มีสติ สติตัวนี้ไม่ใช่สติธรรมดา นะอย่างเขียนป้ายไว้ข้างถนนนะบอก ขับรถให้มีสติ ดื่มสุราทำให้ขาดสติอะไรเงี้ยชอบแขวนป้ายไว้ไอ้สติอันนั้นสติธรรมดา สติที่หลวงพ่อพูดถึงเนี่ยคือสติปัฏฐาน สติรู้กายสติรู้ใจนะสติที่รู้รูปรู้นามนี่แหละเรียกว่าสติปัฏฐาน